อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรที่เป็นระบบของโลกใหม่ๆ อินดีมก็อยากจะมี มีเพื่อให้สมาชิกทุกคนสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น สามารถที่จะได้ก้าวได้ทันโลกที่มันเปลี่ยนแปลงและหมุนเร็วอย่างทุกวันนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับสวัสดีพี่ก้องนะครับ ผมสุเทพนะครับตำแหน่ง Millionaire นะครับในธุรกิจดีมครับปัจจุบันเป็นผู้ร่วมร้านธุรกิจดีมนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้มาคุยกับพี่ก้องนะครับ
ครับผม
ในเรื่องราวของธุรกิจดีมนะครับผมเป็นหนึ่งในสมาชิกอินดีมแล้วนะครับอยากขออนุญาตสอบถามพี่ก้องครับแทนท่านผู้ชมนะครับที่กำลังฟังคลิปนี้ว่าอินดีมคืออะไรครับพี่ก้อง
อินดีมก็ก่อตั้งเมื่อสามปีที่แล้วครับโดยมีผมแล้วก็มีพี่โจ้มีคุณโอมแล้วก็มีคุณตรงครับวันนั้นก็มีคำถามว่าถ้าเราอยากจะมีแบรนด์ของคนไทยที่เป็นธุรกิจเนี่ยที่เป็นธุรกิจเครือข่ายที่เป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งเราอยากให้เป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่มีเทคโนโลยีหรือเรียกได้ว่าเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่เป็น Tech หรือเป็น Marketing Tech ชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเราก็มีความฝันที่เราจะทำเมื่อสามปีที่แล้วว่าถ้าเราทำแล้วให้ทุกคนภูมิใจไปกับบริษัทของคนไทยมีสมาชิกเป็นของคนไทยที่เราสามารถเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางที่จะเป็นระหว่าง เอส เอ็ม อี สามารถนำสินค้าเข้ามาขายในแพลตฟอร์มของเราได้มีสมาชิกที่สามารถนำสินค้าของเราไปทำธุรกิจหรือทำเอาไปเติบโตได้อันนั้นก็เป็นความฝันเมื่อสามปีที่แล้วถ้าถามว่า อินดีม ณวันนี้คืออะไร อินดีม ก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม Tech อันชนิดหนึ่ง เอ็ม แอล เอ็ม Tech ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมีเพื่ออะไรมีเพื่อให้สมาชิกสามารถทำงานได้อย่างง่ายขึ้นได้มั่นคงขึ้นและมีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
เป้าหมายของธุรกิจดีมครับที่ต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับพี่ก้องครับ
ก็ถ้าเป้าหมายหลักใหญ่ที่สุดของ อินดีม เนี่ยก็คือว่าเราอยากให้สมาชิกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนี่คือภารกิจของพวกเราฮะ อินดีม แล้วก็ถ้าถามว่า อินดีม มีเป้าหมายอย่างไรในการเติบโตในอนาคตอย่างที่เราเคยพูดไว้แล้วว่าเราอยากให้ อินดีม เนี่ยเป็นความภูมิใจของสมาชิกทุกๆคนอยากให้ อินดีม เนี่ยเป็น global company หนึ่งในหมุดหมายหรือหลักการที่เราหรือเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยเราก็อยากให้ อินดีม เนี่ยได้เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เราก็เคยบอกเอาไว้แล้วเราเข้าดาวแล้ว ตั้งแต่สิบหกเดือนที่ผ่านมาทุกๆวันทุกๆเวลาเนี่ยเราก็ยังคง on track ตามเป้าหมายนั้นและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ อินดีม ก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ต่ำกว่าสองบริษัทเข้ามาเจรจาขอ เอ็ม แอนด์ เอ หรือ Merge and Acquisition เข้าสู่เรานั่นหมายความว่าเราก็ต้องเหมือนกับครึ่งครึ่งทางของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนั่นหมายความว่ามีการส่งบัญชีมีการตรวจสอบบัญชีที่ถูกต้องตามหลักของบริษัทจำกัดมหาชนหมายความว่าเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระดับนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้ on track ไหมก็ on track อยู่เป้าหมายเดียวคือว่าเป้าหมายเหมือนกับเมื่อสี่ปีที่แล้วเราก็อยากให้ อินดีม เนี่ยเป็นบริษัทที่สมาชิกทุกคนภูมิใจ ถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเราเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และ keep on track อยู่ณเวลานี้ครับ
อินดีมเปิดมาสามปีกว่าๆแล้วพี่ก้องครับ
ได้แล้ว
ปัจจุบันนะผลลัพธ์ธุรกิจอินดีมเป็นยังไงบ้างครับพี่ก้อง
ก็ต้องถามผลลัพธ์ของพี่เทพเป็นไงบ้าง
ครับก็ผ่านมาสามปีนะครับก็โอ้โหผ่านจากอินดีมมาตั้งแต่เริ่มต้นบริษัทละนะครับก็ได้ไปทริปท่องเที่ยวนะครับได้รับรายได้ปลดหนี้นะครับมีชีวิตครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนมากมายนะครับพี่ก้อง
ครับ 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 ก็มีสองอย่างครับ ก็อันดับแรกคือว่ามีโอกาสได้เป็นมนุษย์เงินล้านแบบพี่นะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านคน
ครับ โอ้โห
มีโอกาสได้รับเงินแสนหรือมีรายได้ หนึ่งแสนบาทเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน มีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน นี่ก็เป็นผลลัพธ์แล้วก็เป็นความภูมิใจของพวกเราฮะในฐานะผู้บริหารของ อินดีม นะครับ แล้วก็ในแง่ของบริษัทเองเนี่ยก็มีโอกาสได้มีบริษัทชั้นนำของประเทศฮะ บริษัทที่จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้ามาขอเข้าซื้อเข้าขอ เอ็ม แอนด์ เอ หรือเข้าขอร่วมกิจการ ก็มีโอกาสหลายๆอย่างฮะเกิดขึ้นในแง่ของบริษัทก็เป็นความภูมิใจของ อินดีม ครับ
ครับผมทำไมอินดีมถึงต้องพัฒนาตัวเองครับให้ทันกับโลกในมุมมองของพี่ก้องครับ
ณช่วงเวลาเนี้ยเป็นโอกาสในช่วงร้อยปีเลยครับ มันคือจุดตัดของเทคโนโลยี นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยถ้าเทคโนโลยีเนี่ยมันถึงจุดตัดแล้วเนี่ยหลายๆคนมองว่าเป็นวิกฤต หลายๆคนมองว่าเป็นโอกาส ในทุกโอกาสเนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยถ้าเราจับเทคโนโลยีได้ทัน เรียนรู้โลกของอนาคตได้ทัน เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้และตามโลกนี้ได้ทันครับ โลกกำลังจะก้าวเข้าสู่อินเทอร์เน็ต สามจุดศูนย์ โลกกำลังจะเข้าสู่เทคโนโลยีบล็อกเชน พอมีบล็อกเชนก็จะมีคริปโตเคอเรนซี มีคริปโตเคอเรนซีก็จะมีสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ digital asset มี digital asset ก็จะมี เอ็น เอฟ ที มี เอ็น เอฟ ที ก็อาจจะมี Play and Earn อาจจะมี GameFi หรือใดๆเกิดขึ้นในอนาคต แต่ที่สำคัญแน่นอนครับ ตอนนี้ อินดีม จะมีเหมือง ของพวกเรา ซึ่งเราสามารถเข้าไปหาประโยชน์ หารายได้จากการที่เรามีรายได้จากคริปโตได้ครับ
คริปโตเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจอินดีมครับในมุมมองของพี่ก้อง
อินดีมเกี่ยวเนื่องอะไรกับคริปโตเคอเรนซี เพราะเราเชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะทำให้สมาชิกอินดีมทุกคนเนี่ยทำงานง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมาชิกที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะมีการโอนเปลี่ยนถ่ายย้ายเงินหรือผลประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วและไม่มีค่าธรรมเนียมที่มากนักเกิดขึ้นได้ อันที่สองเนี่ย การที่เรามีสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเข้ามาใช้ใน Ecosystem ของ อินดีม เนี่ยสมาชิกก็จะสามารถหมุนเปลี่ยนแลกเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับ อินดีม ได้ง่ายขึ้นครับ
Ant Token นะครับตอนนี้มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ของธุรกิจอินดีมนะครับผมอยากจะถามพี่ก้องว่า Ant Token เนี่ยคืออะไรครับ
Ant Token ชื่อของมัน Ant ก็คือมด มดก็คือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีพลังในการที่จะรวมกันอยู่ และสร้างสรรค์สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวของมันเองได้เยอะจากการที่มันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน Ant Token ก็คือ token หรือคริปโตสกุลหนึ่ง สกุลที่สมาชิกอินดีมทุกคนจะมีโอกาสได้ใช้และแลกเปลี่ยนมันอย่างได้เกิดผลประโยชน์สูงสุด เรามีความเชื่อว่าแต่ก่อนอินดีมเนี่ยเราต้องการที่จะก้าวทันเทคโนโลยีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ใช้ token ได้ใช้เหรียญของบริษัทจำกัดมหาชนต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตอนนี้อินดีมเองก็มีโอกาสได้ร่วมกับ Ant Token ซึ่ง Ant Token ก็มองเห็นว่าอินดีมมีศักยภาพ มี Ecosystem มีจำนวนสมาชิกนับแสนแสนรหัส มีจำนวนเงินหลายล้านบาทต่อเดือนที่ต้องใช้หรือแลกเปลี่ยนระหว่างกัน Ant Token ก็จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ฮะ อันที่หนึ่งการครอบครองเหรียญ Ant Token เนี่ยก็จะใช้สิทธิก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการที่ อินดีมเนี่ยเข้าไปร่วมกับการมีเหมืองในการขุดคริปโต นั่นหมายความว่าถือ Ant Token ก็เหมือนกับมีเหมืองเป็นของเราเอง อันที่สองก็คือว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้จากการครอบครองเหรียญของ Ant Token อันดับที่สามนะฮะในมูลค่า Ant Token ที่มันเติบโตขึ้นทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
แล้ว Ant Token นะครับเกี่ยวอะไรกับ อินดีม และทำอะไรได้บ้างครับ
อันดับแรกก่อนนะครับเราต้องเชื่อในคริปโตเคอเรนซีก่อนเชื่อในบล็อกเชนก่อนพอเชื่อในบล็อกเชนเนี่ยเราจะเข้าใจคริปโตเคอเรนซีนั่นหมายความว่า Antcoin เนี่ยก็เป็นเหรียญสกุลหนึ่งของคริปโตเคอเรนซีสิ่งที่ได้แน่นอนอันดับที่หนึ่งคือสะดวกนั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยการแลกเปลี่ยน เงินตราระหว่างกันในสกุลดิจิตอลเนี่ยมันจะง่าย และแลกเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยเอาแค่ใน Ecosystem ของ Indeem เองเนี่ยผมว่าอันเนี้ยก็เป็นประโยชน์มากๆอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยในเมื่อมันมีเหรียญเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีคนอยากจะเข้ามาร่วมกับเราเยอะแยะมากมายเพราะว่า Indeem มี Ecosystem ที่ใหญ่มากก็จะมีคำว่า privilege หรือสิทธิประโยชน์เช่นนี้ว่าถ้าเรามีเหรียญ Antcoin แล้วเนี่ยในอนาคตที่เรามี partner มาเติมเต็มเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาอันเนี้ยไปเอาสิทธิประโยชน์ privilege ต่างๆได้ อีกอันหนึ่งก็คือว่าพอมันเป็นเหรียญสกุลหนึ่งเนี่ยครับนั่นหมายความว่ามันก็จะมีการ stake มันก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่เราได้จากการที่เราเอาเหรียญเนี่ยมาก่อให้เกิดรายได้ในรูปแบบที่ได้เงินที่เป็นสกุลเงินอื่นๆครับต่อมาเนี่ยที่เราได้ก็คือว่า capital gain หรือมูลค่าของเหรียญที่มันเพิ่มขึ้นในอนาคตยกตัวอย่างเช่นวันนี้ฮะเหมือนเรามีที่ดิน ถ้าพี่มีที่ดินแถวสุขุมวิทณวันนี้นะฮะ อีกยี่สิบปีต่อมาพี่ว่าราคามันจะขึ้นไหมครับ ถ้าราคามันขึ้นถ้า Antcoin มันเป็นเหรียญที่ดีพอเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าเป็นเหรียญที่ดีพอเนี่ยอนาคตมันก็จะมี capital gain นั่นหมายความว่ามูลค่ามันก็จะขึ้นเอาเท่านี้นะฮะพูดทั้งวันก็ไม่จบนั่นหมายความว่ามันคือโลกของอนาคตที่เกิดขึ้นแล้วณตอนนี้ซึ่งสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะตั้งใจ ทางทีมผู้ก่อตั้งก็เลยตั้งใจทำเหรียญ Antcoin เนี่ยให้เป็นเหรียญที่มีมูลค่า มีสิทธิประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าให้กับสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เรารู้จัก Ant Token กันมาแล้วนะครับ ผมอยากสอบถามพี่ก้องนะครับว่า Ant Token นะครับจะเข้ากระดานเทรดเมื่อไหร่ครับพี่ก้อง
ก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเชื่อว่า สองพันห้าร้อยสิบหก นี่เต็มสมบูรณ์แน่นอน
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมอยาก ชวนกล้องนะครับให้ชวนคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับว่า
ครับ
มา เป็น แอล พี เอฟ นะครับใน อินดีม แล้วก็มารับเหรียญ Ant Token นะครับกันนะครับ
ครับ ก็ แอล พี เอฟ ฮะ ก็ L Premium Future
ครับ
ครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนฮะ ตอนนี้คือเป็นโอกาสหนึ่งของพวกเราทุกคนฮะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นวิกฤตนะฮะ ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลง แต่ในทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสอยู่เสมอ และโอกาสที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่ามันถึงช่วงของธุรกิจ มันถึงช่วงของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือว่ามันก้าวเข้าสู่ดิจิทัลในแง่ของเอ่อเว็บไซต์ในแง่ของ สามจุดศูนย์ มันเกิดเทคโนโลยีบล็อกเชน ถ้ามันมีบล็อกเชนเนี่ยมันก็จะมีคริปโตเคอเรนซี มีคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็จะมี เอ็น เอฟ ที มันก็จะมี digital asset มันก็จะมี Metaverse ที่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะตอนนี้ธุรกิจของอนาคตเนี่ยเราอยากจะให้มันอยู่ใน แอล พี เอฟ นั่นคืออะไรที่มันเป็นอนาคตเนี่ยเราอยากจะให้ อินดีม เข้าไปทำเข้าไปมีโอกาส เพื่อให้โอกาสนี้มันเกิดขึ้นกับสมาชิกทุกคน อย่างน้อยที่สุดนะฮะ ถ้าคุณเป็น แอล พี เอฟ และคุณมี Ant Token เนี่ย อย่างน้อยคุณได้เรียนรู้ว่าธุรกิจของอนาคตมันเป็นอย่างไร คุณได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นในอนาคตก่อนใคร เหมือนกับเมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ย ใครที่ได้รู้จักโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็จะมีโอกาสก่อนคนอื่น ตอนนี้ก็เช่นกันฮะ ถ้าคุณเรียนรู้คริปโตเคอเรนซี เรียนรู้ เอ็น เอฟ ที เรียนรู้ Digital Asset เรียนรู้ Metaverse ก่อนใครๆเนี่ย โอกาสก็จะเป็นสมาโอกาสก็จะเป็นของพวกเราทุกๆคนฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะ ให้ทุกคนก้าวเข้าสู่อนาคต ถ้าก้าวเข้าสู่อนาคตง่ายนิดเดียวฮะ แค่เป็น แอล พี เอฟ และมี Ant Token ครับ
โอเคเลยนะครับ ขอบคุณพี่ก้องนะครับ แล้วก็อ่าสวัสดีผู้ชมนะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับอ่ามาเป็น แอล พี เอฟ นะครับ แล้วก็มารับเหรียญ Ant Token ใน อินดีม กันเยอะๆนะครับ